ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีกับช่องโมเมครับ สวัสดี กับนี่ครับ ตามหาวายุครับ มาอยู่บ้านครับ กลับมาอยู่บ้านเจ้าวายุ มีผู้ใหญ่ใจบุญให้ควานเขียวเอาแตงโมมาให้ครับ นี่น้องวายุ โยกโยกอยู่ ไอ้หน้าเอาตะกร้ามานั่งก็ได้เอาใส่แตงโมตะกร้า ครับ ตามหาครับมาจากหมู่บ้านช้างก็มานี่ก็ประมาณหกกิโลครับ
ห้ากิโล
<laughs> ห้ากิโลหกกิโลมาได้กี่วันนานๆ
ได้สองคืนแล้ว
สองคืนเหรอ โอ้ผมตามหาจน
บอก ทำไมมาโทรมาหาตาหนู
ฮะ ไอ้เบอร์โทรพอผมกดไว้ เบอร์หายไปยังไงเนี่ย
เบอร์ตาพุดบอก
เออครับมันก็คนละเบอร์ดิ
เบอร์ตานูอ่ะเดี๋ยวจะบอก
นะฮะ เอาตะกร้ามาใส่แตงโม ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญครับ โอ้ เส้นทางไม่ใช่อุปสรรคควานเขียว ตั้งใจมาครับ เชือกละสิบลูกครับแต่ควานเขียวก็เลยเสียสละเอากล้วยมาด้วยครับมีมีกล้วย มีกล้วยด้วยครับ มีกล้วยของน้องเมโมเม ไม่ค่อยกินกล้วยควานเขียวก็เลยเอาให้น้องครับ เอาให้น้องวายุครับ อืม อืม
ตามหาวายุบอก
<laughs> อันดับแตงโมสิบสิบลูกครับ
เอาเลิก
อ่าสิบลูก อืม
เอาลูกเล็กๆเลย
เอาลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้แล้วแต่ครับ
เลิกเอาเนาะ
ครับเลือกเอา กี่ลูกแล้วนะ
ฮะ สามแล้ว
อ่า
เอาลูกโลนๆดีกว่า
อืม
เอาไปให้ใครอีก
นี่ เอาลงนี่ สิบห้าเลยก็ได้เอาเอาให้ตัวใหญ่ด้วยอีกก็ได้
ไม่ไม่เห็นตะนูบ่
ไม่เห็นแก
อยู่กลางทางตรงนั้น
ผมไม่ได้สังเกตเด้ผมก็ดันมานี่
บ่ ไปหาอะไรได้นะ
เออเอาในในตะกร้าเมื่อกี้
ลุงอยู่นู่น
เออมาเนี่ย
มีแต่ขี้
ว้า
ขี้ช้าง
อ๋อมีสองเชือกอยู่นี่ อืม
ไปไหนจะถ่ายรูปบ่
อ่าเดี๋ยวผมไว้ล้างให้เขากินก่อนสักสามสี่ลูกสองลูก เอาลงสิบห้าลูกนะ เอาไว้ ตัวเล็กเยอะๆเลยก็ ไว้พี่ชายเขาด้วยครับ นู่นพี่ชายเขา
นะ
โอ้นะนะนะเอาไว้ให้นะ
ก็ลูกน้องอีติ๊กดิ
เออเออเออครับครับครับขอโทษขออภัย นะนะนะ นี่เยาวยุ
กี่ลูกแล้วนะ
หก ใจเย็นเจ้าหนูน้อย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยแล้วบอก
อันนี้
ครับ สิบเอ็ดละ อืม ต้นกล้วย อืมขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ อืมเส้นทางไม่ใช่อุปสรรคของควานเขียวครับใจมาก็ต้องมาให้ถึงครับ อืมเอากล้วย
วายุชอบด้วย
อายุชอบกล้วย
มีอะไรรับหมด
<laughs> กล้วย อืม อืม อืมอ่ะ เอากล้วยผมผู้ช่วยถือกล้วยเอาไปให้ กล้วยครับมาให้น้อง ลองอืม วายุกินกล้วยไหม แตงโมก็ สิบห้าลูกครับ ให้น้าเขาด้วยครับผมสวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ ล้างก่อนชุบน้ำ
ชุบน้ำ ค่อยๆมาพอทางนี้
อ่า อ่า ใจเย็นใจเย็นครับเจ้าวายุ อืม เดินทางมาจากนู่นก็ห้ากิโลไปกลับก็สิบกิโลแล้วครับ มาหาน้าอยู่ใกล้ๆน้าครับผม ครับผม ไอ้ที่เขากันไว้นั้นคือไม่ให้ งาเขาสึกนะครับ อืม น้าเขาครับน้าเขา อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ น้าเขาชื่อเทวฤทธิ์ครับเทวฤทธิ์ อืม ใจเย็นครับใจเย็นๆ ท่าโยกนี่แบบโอ้โห เวลาท่าโยก อืมโอเคครับ นี่ครับล้างเอาให้ตัวเล็กกินด้วยนะ อ๋อ อ๋อน้าเขาครับฝั่งนู้น อ้าว ไปเลยป้อนเลยครับป้อนเลย
สวัสดีครับก่อนลุงสวัสดีครับก่อนเออ
ดีครับดีครับ
แต่ทันแล้ว
<laughs> กินยังมีความสุข ละไอโยกกินไปด้วยครับ
โยกด้วยก้าวว่าวายุเต้นสวย
อืม
คอยดูกินกล้วยเลยยัดปุ๊บ
อืม หัวอร่อยครับอร่อย
สวัสดีครับก่อน
แตงโม แตงโมอร่อยครับแตงโม
สวัสดีครับสวยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเดี๋ยว
อืม
ขับเอ้ยเทรน
<laughs> โอ้จะได้แทนหน้าเขาแล้วเล่นงานเนาะ
เออเล่นจุด
โอ้ย
ตัวนั้นเล่นใหญ่เลย
รู้สึก
ดูมันกินกล้วยแบบ ไม่ได้เคี้ยว
<laughs> ชอบกล้วยครับ
ชอบกล้วย
<coughs> วายุชอบกล้วยครับอืม
วายุชอบกล้วยที่สุด
อืม เอาให้หน้าเขาด้วยก็ได้ครับแตงโม อืม
เดี๋ยวให้วายุก่อน
อืมให้วายุ กินเยอะเลยครับเจ้าหนูน้อย
รับไม่อั้น
อืม กล้วยของควานเขียวนะโมเมพอดีโมเมไม่ค่อยกินครับกล้วยของน้องโมเมควานเขียวก็เลยแบ่งปันเอาให้น้องวายุด้วยครับ อืม ชอบทั้งสองอย่าง กินเก่งกินเก่ง อ่า โอ้ อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับว่ะ
อืม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวย
อ่า แซ่บหลายกินหลายแซ่บหลาย อืม
แตงโมก็ให้ตัวนั้น
ฮะ ป้อนนี่คำสองคำอ่ะเราชอบไหม เพราะว่าตัวเล็กต้องกินเป็นเวลาครับ กินเยอะไม่ได้ครับแตงโมก็กินเป็นเวลากินไป กิน อืมพี่ อันนั้นน้าเขาครับน้าเขา
อันนั้นกินอ้อยด้วยกินกล้วยด้วย
อืม
โอ๊ยยามอนไม่จิบไม่มาหา
อืมนี่นะ ก็พอดีอยู่ ด้วยกันก็เลยต้องแบ่งปันให้นะด้วยครับเดี๋ยว เห็นแล้วเขาจะ อย่างว่าแล้วครับ ก็เลยต้องแบ่งปันให้น้าด้วยได้กินด้วย กินทั้งสองเชือกครับ อืม โยกโยกโยก อืม โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ นำเอากล้วยไว้อีก อ่า วายุครับวายุกับเทวริต เทวริตครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะเอากล้วยให้ น้องไว้กินด้วยครับอีกเครือหนึ่ง นี่เอาไว้น้องวายุอีก อึ๊บ อ่ะกล้วย ครับ
จะเอาเบอร์ตะนูไหมนี่
ฮะ
เอาเบอร์
เบอร์ครับเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเอาครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ